สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับใครที่รอน้าโหดอยู่นะครับน้าโหดกลับมาแล้วครับผมโหดยังไงตายเป็นสิบตัว อ่าครับคราวนี้นะครับผมก็จะกลับไปล้างแค้นบอสตัวเดิม ไอ้ sniper มันยิงเราไว้ ก็ไปเล่นให้ด่านมันเปิดนะครับผม ว่า อ่าจากตัวเกมครับคือเหมือนแบบว่าเวลาเราแพ้จากบอสเนี่ยบอสมันจะ ซ่อนตัวซ่อนทำไมวะฆ่าเราก็ได้ กูก็ไม่ได้เก่ง ฆ่ากูไปแล้วยังจะหลบหนีกูอีก นะครับบอสบอสมันจะหลบนะครับมันจะซ่อนตัวให้เราอ้าวติดแต่กำแพง ก็คือให้เราไปเล่นด่านอื่นก่อนเพื่อที่แบบว่าเปิดแผนที่ แล้วมาสู้กับมันใหม่ เอาละหาเรื่องจะตายแก ยังไม่ทันไรเลย ไปไหนกันหมดแล้ว ปืนนี้ปืนนี้นี่อะไรออกแนว steampunk เหรอ ยิงยิงไป reload มีควันด้วย เอ๊ะเอ๊ะทำไม legendary มาอยู่ในกล่องสีฟ้า เอา skill แน่ๆเลยอัปเกรดของ เฮ้ย อัปเกรดของจากกล่องที่เกรดต่ำ ให้ของในกล่องกลายเป็นเกรดสูงขึ้นมา เพราะมีรูปเพชรนะครับเนี่ยครับธรรมดาจะไม่มีเพชร ถ้าเกิดมีเพชรแสดงว่าติดจาก skill มาครับ โอ้ย แรงกว่าอย่างนี้เลยโอ้โห ยิงทีละสองนัดผมควรแรงอยู่หรอก โยนทิ้งไปเถอะ สองนัด reload สองนัด reload ไม่ไหวมั้ง จะรีขนาดนี้ กางเกงขาดไหมยังฮะ อืมควันขึ้น ตายหนักโว้ย แค่นี้เลือดก็จะหมดอยู่แล้วนะ เฮ้ย อืมเกือบ กล่องเลือดอยู่ไหนอะ จะตายอยู่แล้วนะ หากล่องเลือดก่อน อย่าเพิ่งยิงเรานะอย่าเพิ่งเฮ้ย reload ยังไม่เสร็จ ใจเย็นดิครับ หากล่องเลือดก่อนหากล่องเลือดก่อน ตะกิดก็ตายแล้วเนี่ยฮึบ ฮึบ กล่องเลือดไปไหนหมดวะ แอะเอ๋ โอ้โหโอ้โหไม่ยิงไม่โดนวะ ยิงติดอะไรอีกแล้วนะ เออ อ่ะยังไม่ออกมาเหรอ หนูออกมาแล้ว เอาโล่ลงเอาโล่ลง เกี่ยวกับฮิวฮิวฮิว ฮิว เฮ้ยมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วเร็วเร็วเร็ว มีคนเดินมา มีคนเดินมา หืม แต่เอ๋ไม่เนียน หลบไม่ได้เลย ปืนใหม่ครับผมกระสุนที่แต่ damage เบา จริงๆจะว่าไปมันก็ไม่เบาอยู่นะ damage เนี่ยอือหือ เมื่อกี้ก็หงายอยู่ทุกตัวอือ เปลืองกระสุนมาก ลูกฟองลูกฟอง เอาดีไหมเอาเอา ลูกซองเราเน้นแรงนะครับผมแม่นปะ ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ ปืนจะแม่นไม่แม่นก็ดูจากคลิกขวาครับ ว่าไอ้เส้นสีขาวมันแคบขนาดไหนยิ่งแคบยิ่งแม่น ถ้าเกิดยิ่งกว้างยิ่ง ไม่แม่น <laughs> เป้าบานเป้าบาน มาแล้วไอ้บอส มา กลับไปดูคลิปตัวเองมานะครับผมจากจุดสังเกตนะครับนี่ครับเนี่ยไอ้ท่อๆเนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ยคือ ให้เราโจมตีใส่เขียวๆโดยใช้ถังระเบิดครับผม มันก็จะยิงเราเรื่อยๆแล้วก็เนี่ยใช้ เนี่ยฮะระเบิดอะไรเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีแล้ว แต่ต้องคอยยิงถังอันนี้เรื่อย ในการโจมตีมันอย่างเงี้ยเลย อ้าวหมดแล้วนี่หว่า แล้วก็ต้องใช้ถังพวกนี้ครับเป็นอาวุธ ไอ้เป็นโล่เป็นโล่เป็นอาวุธเลยล่ะ อาวุธอยู่ที่มือถืออยู่เนี่ย อืมรีมันรีใหม่รีใหม่ ยิงเข้าไปเนี่ยครับเลือดมันลดแล้วเห็นไหม ตอนแรกก็งงว่า มันจะทำให้มันลดยังไงวะ เฮ้ยยิงไม่โดน ยิงไม่โดน เฮ้ยสองอันไปเลยเฮ้ย เอ้ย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  นะ เดี๋ยวจบก่อน ยิงไม่โดนหรือมันยิงไม่ถึงวะนะ เอ้ยเอ้ย มันช่วยไหมเนี่ยไอ้ถังใหญ่เนี่ยมันระเบิดข้ามฝั่งไหมหรือไม่ข้าม ยิงไปงั้นๆน่ะไม่ไม่ข้ามฝั่งหรอก อืมอ้าวร้อยลูกกระจอกออกมาแล้ว อืมอืมอืม อืม สอยต้องข้ามฝั่งนี่แหละ sniper สอย เอ้ยยิงไม่โดน อิบไอเอล อือ มันดีให้ทีละนัดเหรอวะ ใช้นี้ก็ได้ อืมมันอยู่ใกล้อ่ะก็ใช้ได้ เฮ้ยใจเย็น แล้วทำไมมันมีสองสองอันเลย เออเฮ้อมันเหมือนยิงเร็วขึ้น ทำไมแท่นข้างๆมันก็มีสีอะ แล้วก็บอสจะยิงเร็วขึ้นนะฮะ มันจะรอช้ากว่าเดิม เอ้ยมัน อื้ออื้อสาดเข้าไป อ๋อมันวาร์ป ต้องยิงตามที่มันยืนโอ้ตายแล้วยิงทำไมนะ อืมอืม ก่อนละวัน ไอ้นะ ไอ้ stop อะไรไม่ตรง stop อะไรล่ะ อืม ยิงมายิงมา ยิงมา ระเบิดระเบิดใส่หน้าตัวเอง ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้ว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  ระเบิดไปตึ้ม เฮ้ยกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับที่เดิม อืมมันเขี้ยวจริงเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหบอสว้ายหมด โล่หมดแล้วฮือตายยัง ไม่ตายแล้วล่ะเรือก็เห็นอยู่เหลือตั้งเยอะตั้งแยะ เฮ้ยลืมเก็บกระสุนเอ้ย ลืมหลบ ลืมหลบฮึ ฮึ ตึ้ม บึ้ม ตึ้ม reload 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 นี่ ระเบิดตึ้มทันทัน เป็นบอสที่สู้ ใช้ชั้นเชิงสู้ ถึงจะหมดอีกแล้วอ่ะ แต่เลือดไม่มีไม่มีเติมให้ด้วยนะเติมให้แต่กระสุนเลือดไม่เติมโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย มันไม่เติมเลือดให้อะมันเติมให้แต่ระเบิดเอ้ยมันเติมให้แต่กระสุนนี่เลยนะ ถังเลือดไม่รีอ่ะ กล่องกระสุนเนี่ยโหรีเต็มเชีย คือรีเจตีหรือเปล่า ไปไปไป อ่ามาแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่นี่ตั้งตั้งตั้งนี่นี่ อืมอีเต็มเอ็มเต็มที่เอ็มเอ็มตี้ไปดี มันก้มมา ยืนมา ยืนยืนลุกขึ้นมา กระสุนจะหมดแล้วนะกระสุนจะหมดแล้วนะ เฮ้ยถังเลือดทิ้งมาแล้ว อืม โอ้โหกะไม่ให้ลุกขึ้นมายิงเลยเลย ฮะหนุ่ม อืม เฮ้ยมันโยนระเบิดมันโยนระเบิดมันดังตุงตุง ตุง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  โอ้ย ปิ้ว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  เพื่อ เอ้าเก็บเลือดซะนี่ เลือดลดยังไม่เยอะเลย ปิ้ว อ้าวย้ายแท่นอีกแล้ว บุงบุงบุง ตุงบุง ดุงบุงตุงบุง ตุงบุงตุงบุง โอ้ยิงเกินไกลเกินไปเปลืองระเบิด อืม โอ้ชั้นเชิงมากตัวนี้ เฮ้ย บุ้ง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  เออเออเออ ถังก็ต้องดูระเบิดมันก็ต้องมอง อืม เฮ้อ มันไวมากช่วงนี้ แล้วบุ้งมาอีกแล้วตุ้งมาอีกแล้วตุ้งมาอีกแล้ว โอ้ยเออมันมาพร้อมกระสุนด้วยอ่ะรอบนี้ กระสุนเขียวๆอ่ะกระสุนติดตาม ไอ้ก็ไอ้รีโหลด เฮ้อเรียบร้อยตาย เอากลับมาอีกรอบ มาเจอหน้ามันใหม่ <laughs> ตายอีกแล้ว ตั้งแต่รู้จักมานี่รอบที่สามของเราแล้วนะ อ่ะเพื่อน รอบเมื่อกี้ก็นานแล้ว <laughs> ฟิว รอบเมื่อกี้ก็สู้กันตั้งนาน นายทำกับเราอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยอ้าว จึม เอ๊ะ มันจะยิงข้ามไปอีก ฟิว รอรอนั่งรอนั่งนั่งรอต่อไป มันเอื่อยมากเลย รอบแรกมันเนี่ย มันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่พอเข้าเฟสสามเมื่อไหร่โอ้โหดูเดือดที่เป่ง เฮ้ย ฟิว สีอะไรสีเหลืองวะสีเหลืองอย่างสีเหลืองเลย เบิร์หน่อย ระเบิดให้หน่อยครับ เออ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ทางก่อน นั่งเงาเงาหลังกล่อง อือ ของนี้ของนี้ของนี้อืออันนี้ใกล้ๆยิงเอาง่ายกว่า ยิงไปเลย Stop hiding ก็มึงยิงอย่างนี้ไม่หลบได้ยังไง เนี่ยว่าแต่คนอื่นให้ Stop hiding ตัวเองออกมาดิ ตัวนี้มาแก ปิ้วปิ้วปิ้ว อืม เหมือนมันจะแจกกล่องเลือดเฟสละกล่องมั้งเนี่ย ถ้าเราเนี่ยสู้เฟสนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยทางขวามีหนึ่งกล่อง เดี๋ยวจบเฟสนี้ก็มีให้อีกหนึ่งกล่อง น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ฮือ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  ระเบิดได้หน่อย ยังไม่ยอมระเบิดให้อีก อืม ไม่ทัน มันวาร์ป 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 วาร์ปหนี หนีไปไหน จนกว่ากล่องจะไหลมาถึงอย่างนานน่ะ ไป อืม โอ้ยกระสุนยังไม่ได้รี อืม เมื่อกี้ที่ใช้ลูกซองก็คือใช้ผิดครับ <laughs> มือลั่น กระสุนก็มีน้อย ไม่ได้อยากจะใช้ลูกซอง แต่อันนี้เปลืองกระสุนมากเลย อืม อืม เก็บคืนก่อน ไอ้ตัวสู้กับบอสตัวนี้เหมาะมากเลยกับปืนที่แบบ กระสุนเยอะๆ อย่างรอบที่แล้วสิบนัด คือแบบมันไม่ค่อยกังวลว่าจะยิงไม่ได้ อันนี้คือแบบว่ามันจะเนี่ย มันจะหนีอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องมานั่งรอ <laughs> นั่งรอถังมันไหลไปหา อืม อืม ยิงมา ยิงมา ยิง ปึ้ม ปึ้ง นี่เนี่ยครับ เห็นไหม แล้วมันข้ามมาฝั่งเนี้ย คือแบบ กว่าถังมันจะไหลมาถึงอ่ะ แต่ถังใหม่อีก ถังขวาก็ คือ ถังขวามันส่งมา มันระเบิดมันไม่ถึงครับ มันแค่ระเบิดเคลียร์ทาง เปิดทางเฉยๆแบบ ลบกล่องที่ระหว่าง จะยิงข้ามไปเนี่ย ไอ้ระเบิดใหญ่เนี่ย กลับมากลับมาหลุมเดิมแล้ว กลับมาหลุมเดิมอีกแล้ว ระเบิดไปเลย อือ อือ เอาให้เจ็บ เอาให้เจ็บ ชาร์ปชูด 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 อ้าว กะผิดแล้วน่ะ ไม่ได้ damage ฝากหน่อย เอา ข้ามยาวทีนี้ นั่งรอไปเลย อืม <laughs> มา ไอ้เจ้าลูกน้อง เดินมานี่ มันรอพี่ที่ท่าน้ำอีกแล้ว มันรอพี่ที่ท่าน้ำทุกรอบเลย พี่ก็จัดให้ทุกรอบเลยนะ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเอาแล้วรอบนี้แหละครับ รอบดูเดือด อืมอืม แล้วมันอยู่ริมนี้คือแบบว่ามันออกมาเร็วยังไม่ทันตั้งตัวจะยิงเลย เฮ้ยเหลือนัดเดียว เหลือแค่นัดเดียวอ้าว เก็บก่อนนะเก็บบุ้งอะไรอะบุ้ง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 ฮู้ฮู้ฮู้ เอากระสุนหมด เฮ้ย อืม ทีละกล่องทีละกล่องใจเย็น อืมเฮ้ยเฮ้ยตัวปิ้นตัวปิ้น อืมบอกทีละกล่องไง เปลืองไหมนี่ บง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  เอือ ตาจะดูอะไรดีวะเนี่ย เฮือบโอ้ยเกือบ อืมนิดเดียว อืม เอา ไอ้ ยิงไม่ทันเว้ย เอออ้าวไม่ใช่นี่หว่านึกว่าระเบิดเรา อืม คือมันออกมาเป็นกล่องกล่องแรกครับมันยิงยาก มันกระชั้นชิดมาก อืมโอเคได้อันนี้ได้ ส่งต่อไประเบิดไปแล้วจุดไปก่อน อือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเกิดขึ้นไวมากเลยครับผม เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมาก อืม ตุ้งตุ้งยังไม่ตายอีกโอ้จะอึดอะไรขนาดนั้น จะหมดอีกแล้วนะกระสุนเนี่ย ไอ้ยา คือสายตาเลือกแบบ ตาจะเขแล้วมั้งเนี่ยป่านเนี้ย มองขึ้นมองลงมองระเบิดมองโอ้ มอง everything ในด่านนี้ กล่องก็ต้องคอยหาหลบ ระเบิดก็ต้องคอยดูยิง กระสุนก็ต้องหลบ เอาอีกแล้ว เฮ้ยดีเอ็น เหยียบแม่ง <laughs> อะไรประตูอะไรอ่ะ อ้าวไม่มีอะไรอ้าวชิบหาย เหยียบแม่ง ได้อะไรมา sniper ฟา rifle ได้มาก็ไม่ได้ใช้ ได้ อ้าวด็อกมารอหน้าตรงนี้เลย ยังไงเอ่ย ทำงานดีมากทำลายทั้งหมดเร็ว แต่มันหมดจริงเหรอด็อกมันยังไม่หมดนะ เฮ้ยด็อกเป็นมึงเองเหรอเนี่ย ไปมาด็อกมา อยากจะดวลใช่ไหมด็อก ว่าแล้วด็อกมันต้องมีอะไรแปลกๆ โอ้ปลาครับไม่ใช่เออ อ้าว คืออะไรอะ อะไรวะเนี่ย คือไม่ให้เดินกลับให้ตายกลับมา หาของใหม่ ให้มาหยิบอาวุธใหม่ ไหนดูสิ แรงกว่าน้อยหนึ่ง ตาย มันจะ กดปืนไม่ค่อยได้ อ่ะดีไหม กระสุนนัดหนึ่งต่อห้าสิบนัด เอามาปืนคู่กาย เพราะมันอยู่ข้างตัวเอ้ยชื่อตอนได้อยู่ ปืนคู่กายมันอยู่ข้างตัว อ่าสามสิบสองยังไม่ถึงเพราะฉะนั้น เหมือนเดิมครับไปฟาร์มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา ไปส่องบอสกันว่า มันจะโหดขนาดไหนเชียวฮะด็อกเตอร์เนี่ยฮะ ศิษย์ล้างครูรู้จักไหมด็อกอ้าวอีนี่ไอ้ robot มาคุยด้วยอีก โอ้ฝันว่าจะฆ่าทุกคนเลยเหรอฮะ อ่ะ ต้องไปหาไอ้ด็อกก่อนใช่ไหม แต่ด็อกมันจะต้องหลบก่อนนี่ไงมันยังหลบอยู่มันยังไม่ออก เพราะฉะนั้นเราต้องไปฟาร์มก่อนนะครับผมและเดี๋ยวเราค่อยกลับมา ไปยิงเหม่งบอสกัน ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเรามาดูไอ้บอสตัวสุดท้ายกันไอ้ไอ้เหม่ง เราจะไปยิงไอ้เหม่งกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ